ได้พี่
นาที
สาวกระโปรงเฮียน
ไม่เคยมีใจ
สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหัน ครับ โอ้ยโอ้ยจอยก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ยพี่โบ แหวน10 วงขอบคุณครับ แป๊วแป๊วแมวแมวแมว ขอบคุณพี่โบครับ สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่
สาวกระโปรงเหียนมือนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอ ผู้บ่าว ขี่มอเตอร์ไซค์ ออกบ้านตั้งแต่เช้าๆไปเรียนบ่นอน้องสาวไปคุยบ่าวอยู่น้ำเทียง สาวกระโปรงเหียนมือนี้ไปเรียนบ่นอลา อายเหลียวเบิ่งเวลาสมาคือไกล สิเที่ยง ตัวว่าไปเรียน ที่แท้อยู่เทียงนัดผู้บ่าวไปนั่งเคียงหัวสุกกันอยู่กลางทง ระวังใจอย่าเฝ้าเป็นไปหลายต่างอายเหลือตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงอย่ามัวน้ำเล่น อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพอตกแรงลงมา ให้เห็นแต่พา กันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันปานว่างูเขียวของเงินแม่ใส่ลูกเดียว คิดน้ำเจ้า แท้นอ
จัดรายการอยู่ <laughs> พี่เปิดเข้ามาโอ้ย หมดกัน <laughs> จัดรายการอยู่แป๊บนึงเข้ากล้องไม่ได้
ระวังใจอย่าเฝ้าเป็นไปหลายต่างอายเหลือตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งโฉมยงสาวเรียนมอคิ้วโก่งอย่ามัวน้ำเล่น อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพ่อตกแรงลงมา เห็นแต่พา กันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันป่านว่างูเขียวของเงินแม่ใสลูกเดียวอายคิดน้ำเจ้า แต่
โอเคขอบคุณครับพี่โบครับขอบคุณ user ทุกคนเลยครับสำหรับดอกไม้แล้วก็ของขวัญทุกอันนะครับ เนาะ อ่ะจัดรายการต่อ <laughs> เมื่อกี้พี่เปิดประตูเข้ามาตายตายตาย เอิ่ม <coughs> นะ เกือบละเกือบละ เดี๋ยวนะ ขอบคุณพี่โบมากครับสำหรับมงกุฎ15อันแล้วก็แหวนอีก10วงนะครับผมครับ